Hello students, welcome to Science class for grade eight with me Spchanun Sikeo สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะสำหรับนักเรียนที่อยู่ที่บ้านนะคะ เรามาเรียนและทบทวนกันกับ topic ในวันนี้ก็คือ The Moon and Regular Irregular Cosmic Phenomena พร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ The Moon The Moon ดวงจันทร์ Everyone open your science book on page forty-six นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้า สี่สิบหก ค่ะ เพื่อที่จะเรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะ โอเค พร้อมนะคะ ค่ะสำหรับ The Moon นะคะ ก็คือดวงจันทร์นั่นเองเนาะ The moon is the natural satellite of Earth. This is about three hundred eighty-four thousand kilometers away from Earth. There is no life no on the moon. Also no water, no air, no wind and no rain. Sunlight bouncing off the moon makes the moon shine นะคะสำหรับหน้านี้เขาบอกว่าดวงจันทร์ดวงจันทร์นะคะก็คือนะคะบริวารหรือดาวที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของโลกนั่นเองนะคะ มันนะคะอยู่ห่างจากโลกของเรานะคะประมาณ สามแสนแปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรค่ะ ซึ่งบนดวงจันทร์นะคะไม่มีสิ่งมีชีวิตนั่นเอง และยังไม่มีน้ำ ไม่มีอากาศ ไม่มีลม และไม่มีฝนค่ะ แสงอาทิตย์นะคะทำการแสงอาทิตย์มีการ bouncing off the moon make the moon shine คือแสงแสงที่แสงจากดวงอาทิตย์นะคะส่องมายังดวงจันทร์ทำให้ดวงจันทร์นั้นส่องสว่างนั่นเองค่ะ ค่ะนี่คือภาพถ่ายนะคะจากนักดาราศาสตร์ที่ขึ้นไปสำรวจบนดาวบนดวงจันทร์นะคะ นักวิทยาศาสตร์ที่ขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์คนแรกก็คือนีลอาร์มสตรองนะคะ นี่คือภาพถ่ายเนาะและที่มีลักษณะต่างๆนะคะ ก็จะมีแล้วก็จะเห็นมีภูเขาใช่ไหมคะ มีภูเขา มี flatland แล้วก็มีพื้นที่ราบเนาะ อาจจะมี craters ก็คือปล่องภูเขาไฟนั่นเองนะคะ The moon looks like a large rock with craters, mountains and flat lands นะคะ The big dark spot on the moon นะคะ The big dark spot แปลว่าจุดขนาดจุดดำขนาดใหญ่หรือจุดมืดขนาดใหญ่บนดวงจันทร์เนี่ยนะคะ are large flat rocks นะคะ มันก็คือก้อนหินแบนๆขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ ค่ะ Everyone open your science book on page forty-seven ค่ะ อยู่ในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ Regular cosmic phenomena นะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่เป็นปกติเลยนะคะ มีอยู่ สาม ประเภทด้วยกันเนาะในหนังสือนะคะ โดยอันแรกเนี่ยนะคะ ก็คือการ Earth rotation ก็คือการที่การหมุนของโลกนั่นเอง หรือเราจะเรียกอย่างหนึ่งก็คือ Earth spin around its axis นะคะ ก็คือโลกหมุนรอบแกนของมันนั่นเองค่ะนะคะ Time spent นะคะ ก็คือใช้เวลา โลกใช้เวลาในการหมุนรอบตัวเองนะคะ ประมาณ ยี่สิบสาม ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบหก นาทีนะคะ หรือเราประมาณการก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วันนะคะ Phenomenon นะคะ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ day and night ค่ะ กลางวันและกลางคืนนั่นเองค่ะ ค่ะ อันที่สองนะคะ ก็คือ Earth revolution around the sun orbit นะคะ นี่เป็นการปรากฏการณ์หมุนของโลกรอบดวงอาทิตย์นะคะ หรือเราเรียกว่าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ใช้เวลาประมาณ สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ หรือกับอีกประมาณ หก ชั่วโมงนะคะ หรือเราประมาณการก็คือประมาณ one year ก็คือ หนึ่ง ปีนั่นเองค่ะ ปรากฏการณ์ที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ครบหนึ่งรอบนะคะ จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ก็คือ different seasons นะคะ ก็คือฤดูกาลที่แตกต่างกัน ซึ่งฤดูกาลนี้ก็คือ winter summer spring and autumn ค่ะ สำหรับอันที่สามนะคะ ก็คือ moon's orbit around the earth นะคะ การโคจรของดวงจันทร์รอบโลกนั่นเองค่ะ Time spent ใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด วันกับอีก แปด ชั่วโมงค่ะ หรือประมาณ หนึ่ง เดือนนั่นเองค่ะ ปรากฏการณ์ที่ดวงจันทร์หมุนรอบโลกครบหนึ่งรอบนะคะ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ phases of moon ค่ะ ก็คือเฟสของดวงจันทร์นั่นเอง ก็คือเราจะเห็นหน้าตาของดวงจันทร์ในแต่ละวันเนี่ยไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ แบ่งออกเป็นทั้งหมด แปด เฟสนะคะ ก็จะมียกตัวอย่างเช่น new moon นะคะ new moon ก็คือพระจันทร์มืดเนาะ ส่วน full moon ก็คือดวงจันทร์เต็มดวงประมาณนี้นะคะ ค่ะ นี่เป็นภาพแสดงอีกอันหนึ่งนะคะ ที่เราที่เราจะได้ดูว่า โอเค ถ้าดวงจันทร์หมุนมาตรงตำแหน่งนี้ เราจะเห็นเราอยู่บนโลกเนี่ย เราจะมองเห็นดวงจันทร์เป็นเฟสไหน เฟสเราเห็นทางขวา ทางทางขวา หรือเราจะเห็นทางซ้ายนะคะ ค่ะ อีกอันนึงนะคะก็คือ lunar eclipse ค่ะ คำว่า lunar นะคะเป็น another word ของคำว่า moon นั่นเองนะคะ ในที่นี้หมายถึงจันทรุปราคาค่ะ Action ของมันนะคะก็คือ the moon move to the position absolutely under the earth shadow ค่ะ นั่นคือหมายถึงว่าดวงจันทร์เนี่ยมันเคลื่อนรอบดวงดวงอ่าเคลื่อนรอบโลกปกติเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าปรากฏการณ์เนี้ยเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่ดวงจันทร์หมุนนะคะเคลื่อนที่ไปอยู่ตำแหน่งใต้เงาของโลกพอดิบพอดีนะคะ ดังนั้นคนที่อยู่ตำแหน่งเทอร่าเนี่ยมันก็จะมองเห็นว่าเออเหมือนมีเงามืดๆมากินดวงจันทร์ไปนะคะ อย่างที่เราเข้าใจก็คือราหูอมจันทร์ใช่ไหมคะ ราหูมากินดวงจันทร์เนี่ยแต่จริงๆแล้วราหูที่ว่าก็คือเงาของโลกนั่นเองนะคะ Completely away from the sunlight is usually reflects นะคะ ก็อย่างบอกก็อย่างที่ว่านะคะ the moon disappear all of a sudden นะคะจึงทำให้ดวงจันทร์นั้นหายไปอย่างทันทีทันใดนะคะ พอมันเคลื่อนที่ออกมาทางออกมาทาง Orbita Terra นั่นเองเห็นใช่ไหมคะ อยู่ด้านบนนะคะ ถ้ามันเคลื่อนที่ออกไปจากตรงนั้นก็คือเคลื่อนที่ออกจากตำแหน่งเงาของโลก เราก็จะเริ่มเห็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นะคะ เหมือนกับคล้ายๆกับราหูเนี่ยเริ่มคลายดวงจันทร์ออกมานั่นเอง แต่จริงๆแล้วดวงจันทร์แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการที่ดวงจันทร์เคลื่อนที่ออกจากเงาของโลกนั่นเองเนาะ ถ้าเป็นโซล่านะคะ โซล่าคือดวงอาทิตย์หายไป โดยมีดวงจันทร์มาบดบังนะคะสำหรับ Lunar Eclipse นะคะ ก็คือการที่ดวงจันทร์หายไป โดยการบดบังของเงาของโลกนั่นเองค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นภาพที่แสดงความแตกต่างระหว่าง Solar Eclipse กับ Lunar Eclipse เนาะ ถ้าดูจากภาพไปเนี่ยนะคะ นักเรียนเห็นดวงจันทร์ด้านบนนะคะ ภาพด้านบน นักเรียนเห็นดวงจันทร์อยู่ตรงกลางนั่นก็คือเป็นปรากฏการณ์ Solar Eclipse ค่ะ ส่วนด้านล่างคือดูโลกอยู่ตำแหน่งตรงกลางและดวงจันทร์อยู่ใต้เงาของโลกนั่นก็คือปรากฏการณ์ที่ชื่อว่า Lunar Eclipse นะคะ นักเรียนก็จะต้องมีทริคในการจำด้วยเนาะค่ะสำหรับนี้นะคะ ก็คือสไลด์สุดท้ายของเราเลยนะคะ ก็คือ stars and planets ค่ะ ดาวฤกษ์และดาวเคราะห์นะคะ เรามาดูความแตกต่างระหว่างดาวฤกษ์และดาวเคราะห์กันนะคะ เพราะว่านักเรียนหลายคนเนี่ยยังไม่รู้ความแตกต่างระหว่างสองคำนี้นั่นเองนะคะ ค่ะ มาดู stars นะคะ ก็คือดาวฤกษ์ค่ะ ดาวฤกษ์นะคะ A star is a large ball of burning gases that produce light นะคะ ดาวฤกษ์นะคะ ก็จะเป็นลูกบอลขนาดใหญ่ ลูกบอลขนาดใหญ่ที่มีการเผาไหม้เชื้อเพลิง หรือเผาไหม้แก๊สนะคะ ซึ่งนะคะที่มันสามารถสร้างแสงสว่างได้ด้วยตัวของมันเองค่ะ produce light นะคะ star produce light จำไว้เลยว่าถ้าเป็นดาวฤกษ์เป็น star เนี่ยสามารถสร้างแสงสว่างได้ด้วยตัวของมันเองนะคะ ซึ่งดาวฤกษ์ที่เรารู้จักในระบบสุริยะของเราก็คือ the sun นั่นเองค่ะ The sun is a star นะคะ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์จำไว้เลยนะคะ เพราะว่าดวงอาทิตย์ เพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยสามารถสร้างแสงสว่างได้ด้วยตัวของมันเองใช่ไหมคะสำหรับ planets นะคะ ดาวเคราะห์ ถ้านักเรียนคิดถึงดาวเคราะห์ให้นักเรียนคิดถึงดาวดาวพุธ ดาวศุกร์โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูนนะคะ ซึ่งพวกนี้นะคะจะเป็น uh, a planet is a mass of rock or gas นะคะ that does not produce light ทำไมถึงบอกว่า rock or gas เนื่องจากว่าดาวเคราะห์หินมีอยู่สี่ดาวก็คือ Mercury Venus Earth แล้วก็มาเป็นดาวเคราะห์ที่เป็นส่วนประกอบของหินนั่นเองนะคะ ส่วน Jupiter Mars Jupiter Saturn Uranus and Neptune เป็นดาวเป็นดาวที่ประกอบขึ้นจากแก๊สนั่นเองนะคะ ดังนั้นมันเป็นที่มาของคำว่า A planet is a mass of rock or gas that does not produce light นะคะ keyword ของมันเลยคือ does not produce light เป็นดาวดาวเคราะห์เป็นดาวที่ไม่สามารถสร้างแสงสว่างได้ด้วยตัวของมันเองนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนการทบทวนเพียงเท่านี้นะคะ หน้าที่ต่อไปของนักเรียนก็คือไปอ่านทบทวนด้วยตัวเองนะคะสำหรับแบบฝึกหัดนะคะ จะอยู่ใน Google Form ค่ะ สิบ ข้อเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ โอเค see you next topic bye bye.